สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีแปลงที่ดินมา นำเสนอนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่ 22 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวานะครับ นี่นะครับ หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างติดถนนเนี่ยนะครับ 120 เมตรนะครับ ด้านลึกนะครับ จากถนนเนี่ยครับ เข้าไปนะครับ 120 เมตร หน่อยๆนะครับ หน่อยๆนะครับ และจากมุมนู้นนะครับ มุมนู้นไปถึงทางนู้นนะครับ ถึงตรงนู้นนะครับ มันจะมีบ่อน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับ ยาวจากทางนี้ไปนะครับ ไปถึงนู่น 250 เมตรนะครับ แล้วก็จากด้านในนี่ออกมานี่ก็ประมาณ 200 เมตรได้นะครับ เนื้อที่ 22 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวานะครับ ราคา ไร่ละ 3,500,000 บาทนะครับ 3,500,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็ ลองมาดูแปลงที่ดินก่อนได้นะครับ ที่ดินตั้งอยู่ ที่ ตำบลหลักฟ้านะครับอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับ ที่ดินติดถนน นะครับ ถนนลาดยาง 2 เลนนะครับ หน้ากว้างโดยประมาณนะครับ โดยประมาณ 9-10 เมตรนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่ติดอยู่กับ ถนนข้างนิคมอุตสาหกรรมเอสอ่างทองนะครับ นิคมอุตสาหกรรมเอสอ่างทองนะครับ เห็นปล่องของโรงไฟฟ้านะครับ โรงไฟฟ้า อันนี้ก็โรงไฟฟ้าแล้วก็เป็นโรงสีเก่านะครับ นี่นะครับแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ เข้ามาจากถนนสายเอเชียนะครับ หมายเลข 32 นะครับ เข้ามา 600 เมตรนะครับ 600 เมตร ทางเข้าทางออกนะครับ มีอุโมงค์ลอดนะครับ อุโมงค์ลอดถนนสายเอเชียหมายเลข 32 นะครับ มีอุโมงค์ลอด อุโมงค์สูง3.50 เมตรนะครับ รถสามารถลอดได้นะครับ รถใหญ่สามารถลอดได้นะครับ3.50 เมตรนะครับ ก็สูงอยู่นะครับ3.50 เมตร ตรงนู้นมีบ่อนะครับ บ่อน้ำ บ่อหนึ่ง กว้างประมาณ สัก 2-3 ไร่นะครับ 3 ไร่น่าจะได้อยู่นะครับ เนื้อที่ 3 ไร่น่าจะได้อยู่ครับ ที่เป็นบ่อน้ำนะครับ ตรงนี้เป็น พื้นที่ผังเมืองสีส้มสีม่วงนะครับ พื้นที่ผัง เมืองสีม่วงนะครับ ผังสีม่วงนะครับ ตรงนี้ผังสีม่วง นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเหมาะกับการทำ อุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าจะเป็นโกดังให้เช่านะครับ เก็บสินค้าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ ตรงนี้ก็ใกล้จะเจริญแล้วนะครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็น จัดสรรนะครับ บ้านจัดสรร เริ่มปักป้ายขายกันแล้วนะครับ แล้วก็มี อาคารพาณิชย์ก็เริ่มลงนะครับ ที่ตรงนี้ เป็นที่ถมแล้วนะครับ ที่ถมแล้วก็ มี เริ่มมีโครงการมาลงนะครับปักป้ายนะครับ แล้วก็เลยไปตรงนี้ก็เป็น แคมป์คนงานนะครับ แคมป์คนงาน ตรงนี้ประมาณ300กว่าคนนะครับ300กว่าคน แล้วก็แคมป์คนงานอยู่ทางนู้นนะครับ ทางด้านประตูหลังของนิคมอุตสาหกรรมนะครับ อันนั้นมีหลายร้อยคนครับ เป็นแคมป์ใหญ่มากเลยครับอันนู้นกำลังก่อสร้างโรงงานอยู่นะครับ ใน นิคมอุตสาหกรรมตอนนี้ก็มีโรงงานไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าของบีกิมพาวเวอร์อ่างทองนะครับ น่าจะเป็น2โรงนะครับโรงที่2กับโรงที่3นะครับเพราะโรงที่1เขา ตั้งอยู่ข้างติดกับสายเอเชียเลยนะครับ ติดกับสายเอเชียหมายเลข32เลยนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นเส้น ข้างนิคมนะครับเส้นข้างนิคมเลยนะครับ มีถ้าเกิดสนใจก็มีอยู่ 2-3 แปลงนะครับที่ขายอยู่นะครับแถว ข้างนิคมนี่นะครับ ที่เห็นอยู่นั่นก็เป็น โรงสีทองชัยโยนะครับเส้นนี้ก็ไปทะลุบ้านเบิกนะครับบ้านเบิกท่าวุ้งลพบุรีนะครับ ไปทางนี้ก็ไปเป็น ถนน สายเอเชียนะครับก็มีปั๊มพีทีอยู่ใกล้ๆนะครับ มีปั๊มพีที สองฝั่งนะครับเลยไปหน่อยก็ประมาณสัก5 กิโลก็เป็นวัดชโยนะครับ ถ้าเกิดเลี้ยว ซ้ายล่องไปก็ จะมีสภ.นะครับสภ.ชัยโยก็ อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณสัก4 กิโล4 กิโลน่าจะได้อยู่นะครับ 3-4 กิโลโดยประมาณนะครับเลยไป อีกสัก2 กิโลก็จะเป็นอำเภอชัยโยนะครับตัวอำเภอนะครับที่ว่าการอำเภอชัยโยนะครับ แล้วก็มีตลาดชัยโยนะครับ ไปทางนี้ประมาณ3 กิโลนะครับ3 กิโล4 กิโล ก็ จะเป็นบ้านเบิกแล้วนะครับไปบ้านเบิกบ้านเบิกนี่จะมีโรง มี ปั๊มปตท.ใหญ่นะครับมีเซเว่นมีอะไรนะครับสามแยกบ้านเบิกเนี่ยก็มี เซเว่นซีเจโลตัสบิ๊กซีนะครับแล้วก็มีตลาดนัดทุกวันเลยครับตรงนั้นมีตลาดนัดทุกวันนะครับ นะครับ ใกล้แหล่งความเจริญนะครับ ความเจริญ บ้านเบิกนี่ถนนขยายสี่เลนตลอดเลยนะครับ ถนนเส้นหลักที่ ไปลพบุรีนะครับ ที่เข้าจาก วิทยาลัยพละอ่างทองเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ไปทะลุได้นะครับ ออกไปก็ไปทะลุบ้านเบิกตรงนู้นนะครับ แถวนี้ก็เริ่มเจริญแล้วนะครับ ร้านค้ามาตั้งกันเต็มเลยนะครับ เริ่มเจริญแล้วครับ เดี๋ยวก็นิคมก็มาเข้ามากันเยอะนะครับ เนี่ย เพราะว่า เป็นนิคมของในเครือสิงห์นะครับ ในเครือสิงห์ ในเครือของสิงห์ครับในเครือสิงห์เครือ นั่นแหละครับเขาก็ ดิวหาลูกค้ามาซื้อที่ดินนะครับ ในนิคมไว้นะครับ มีไต้หวันมาซื้อไป60ไร่นะครับ ก็กำลัง จะมาสร้างโรงงานอีก3โรงนะครับ ตอนนี้ก็สร้างกันอยู่2โรง มีโรงปลากระป๋องโรงหนึ่งนะครับ ที่สร้างใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สร้างใหม่อีก2โรงนะครับ ตอนนี้ในนิคมก็ตีซะมีประมาณ โรงไฟฟ้า โรงปลากระป๋อง แล้วก็สร้างใหม่อีก2โรงก็เป็นประมาณ4โรงครับ ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาลงอีก3โรงก็จะเป็น7โรงงานนะครับ7โรงงานนะครับ แถวนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ ไร่ละ 3,500,000 บาทนะครับ 3,500,000 บาทนะครับ เนื้อที่22 ไร่ 2 งาน 9 ตารางวานะครับ หน้ากว้างติดถนน120 เมตรนะครับ ลึกเข้าไป120 เมตร โดยประมาณนะครับด้านกว้างด้านหลังนู่นประมาณ250-60 เมตรนะครับ จากมุมนู้นมานี่ก็ จากมุมนู้นนะครับ มาติดถนนนี่ก็ประมาณ200 เมตรได้นะครับ200 เมตรได้ครับ โอเคครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 0837044696 นะครับ เอกนะครับ หรือ Facebook เอกในหน้าสังหานะครับ ก่อนลงค้นหาหรือ เข้ามาดูแปลงที่ดินก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม